สวัสดีครับท่านผู้ชม อ้ายวีระคนชัยภูมิคนรูปบ่หล่อหน้าตาบ่ดีแต่ว่าจิตใจงามนะครับท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชม มาเบิงฟาร์มกบของผมนะครับ ซึ่งผมทำใหม่นะครับ เพราะว่าฟาร์มกบของผมที่อันเก่านั่นฝนตก และกะมันพังมันเพนะครับ ไปชมไปเบิงนำผมเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับฟาร์มกบที่ผมทำใหม่นะครับ ความกว้างกะหกเมตรนะครับ ความยาวเก้าเมตร คูณหกเมตรนะครับ นี่คือ ฟาร์มฟาร์มกบที่ผมเฮ็ดใหม่นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้เสร็จนะครับ ฟาร์มกบผมทำ และกะ อยู่ในโครงการโคกหนองนาโมเดลของผมนี่นะครับโซนนี้เป็นโซนโคกนะครับ เป็นโซนโคก ซึ่งปลูกพืชเศรษฐกิจหลายอย่าง และนี่คือฟาร์มกบเก่าผม ฝนตกแห้งคักหลายท่านผู้ชมเอ้ยและกะมันก็ผุกะพังไม้มันก็พัง เอาไม้อยู่ขาเฮ็ด มันก็ได้แค่ปีเดียว พังเบิดกบผมอยู่นี่เป็นร้อยตัวนะครับ ที่ผมเอาไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หายเกลี้ยงตับ แต่ว่าก็ยังหลงเหลืออยู่ ยังมีอยู่ท่านผู้ชมยังเหลียวเห็นอยู่นะครับ และมันก็บ่ออกไปไกลดอก มันก็อยู่บริเวณนี้ละ แล้วผมก็ซีเฮ็ดเสร็จแล้วผมก็ซีไต้ ไต้จับเอาตอนกลางคืนผมก็เสี่ยวเข้ามาไว้นี่ และผมจะลงอีกนะครับ ปีนี้ผมคาดว่าผมจะลงกบ ผมเฮ็ดบ่อใหญ่ๆนี่ ผมเสี่ยวจาก สามพัน ตัวนะครับ สามพัน ตัว ในโครงการที่ผม เฮ็ดไว้นี่นะครับ ทุกคน ติดตามชม ช่องของอ้ายวีระคนชัยภูมิไปเรื่อยๆนะครับ ผมสิมาอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตลอดนะครับ ตอนนี้ทำยังบ่ทันได้แล้วเสร็จนะครับ เพราะว่าผมต้องเอา ผ้าสแลน มุงเป็นหลังคาให้ให้ กันแดด กันความร้อนของให้กบพร้อมนะครับ และนี่คือผ้าสแลนสีดำนี่นะครับ พยายามเขาเอาให้เอาเป็นสีดำนะครับ มันสิบังแดดได้ดีนะครับ เดี๋ยวมืออื่นพุละผมจังสิทำต่ออีก สำหรับมื้อนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อน ยังบ่ทันต่อและก็ตรง ตรงขอบผาดางเขียวลักษณะนี้นะครับ ทุกคนเราต้องขุดดินใส่นะครับ ขุดดินถมให้หมด เพื่อป้องกันบ่ให้กบลอดออกนะครับ และตรง ตรงหนองสองหนองนี่คือผมเอาผ้า เอาผ้าเต้นที่ผมสั่ง อ่าใน ในแอปในอ่า Lazada นะครับ ผมสั่งมาแล้วก็เอามาเลี้ยงหอยเชอรี่ แต่ว่าผม เอาหอยเชอรี่มาปล่อยลงกับบ่อกบ และผมก็สิให้น้ำตรงนี้มันหงนะครับ เพราะว่า เมื่อถึงหน้าแล้งจังซี้ มันสิบ่มีน้ำ เพราะว่าดินมันสิซึม ผมก็สิเปิดน้ำใส่ กับอ่าตรงนี้นะครับ ตรง ตรงอ่าตรงบ่อนี่ แล้วก็เอาไว้ให้กบเล่น และตรงนี้ผมก็สิมุง มุงหลังคานะครับ มุงผ้าสแลนไป ตรงกลางนี่ไปช่องกับต้นไม้นี่นะครับ ตรงนี้ ถ้ามันแล้วเสร็จผมก็สิอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตลอดนะครับสำหรับการเลี้ยงกบฟาร์มกบของผม อยู่ในโครงการโคกหนองนาโมเดล ของผมนี่นะครับ ของ อ้ายวีระคนชัยภูมินะครับ ติดตามชม ผลงานของผม อัพผมจะอัปเดตว่าการเลี้ยงกบแบบใด เลี้ยงจังใดให้อาหารแบบใด และให้จังใดนะครับ ทุกคน ผมจะลง สามพัน ตัวนะครับ คาดว่าผมจะลง สามพัน ตัว เดี๋ยวติดตามชมนำผมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้กะสิขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่คือฟาร์มกบ ฟาร์มกบของอ้ายวีระคนชัยภูมินะครับ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับผม